และแล้วนะครับปัญหาสำหรับศิลปินส่วนใหญ่ที่ต้องพกปากกาหลากสีจะหมดไปทันทีนะครับ เมื่อวันนี้มีปากกาสุดล้ำอย่าง Scribble Pen มาแทนที่ปากกาสีทั้งหลายนะครับ ต้องขอบอกว่าสุดยอดจริงๆกับคอนเซปต์นี้นะครับ ซึ่งผู้คิดค้นนะครับมาร์คบาร์เกอร์นะครับกับโรเบิร์ตฮอฟแมน ก็ออกมาบอกว่านะครับมันสามารถเก็บข้อมูลสีได้ถึง หนึ่งแสนสี แถมยังสร้างโทนสีใหม่ๆได้ถึง สิบหก ล้านสีด้วยกันครับ นอกจากศิลปินแล้วนะครับยังเหมาะกับอาชีพอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดสีนักตกแต่งภายในช่างภาพและอาชีพอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งสามารถเขียนได้ทั้ง บนกระดาษและสมาร์ทโฟนครับ ส่วนวิธีการเก็บข้อมูลก็ง่ายนิดเดียวนะครับเพียงแค่หันด้านสแกนสีของปากกาแตะลงบนบนพื้นผิวต่างๆของวัตถุที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงผลไม้แตะไว้แค่แป๊บเดียวนะครับปากกาก็จะเก็บข้อมูลสีเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยทำให้ผู้ใช้สามารถเลือกสีได้และนำมาวาดรูปได้ทันทีบนสมาร์ทโฟนครับ ปากกาสุดล้ำแท่งนี้นะครับถูกออกแบบมานานถึง สอง ปีนะครับซึ่งได้รับการปรับปรุงเปลี่ยนรูปแบบให้เล็กกระทัดเหมาะกับการพกพานะครับซึ่งภายในของปากกาด้ามนี้นะครับประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์สีหน่วยความจำขนาด หนึ่ง กิกะไบต์ แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้ระบบบลูทูธ สี่จุดศูนย์ ไมโครโปรเซสเซอร์และตลับหมึกภายในปากกานี้ถึง ห้า ตลับด้วยกันนะครับ จากคอนเซปต์ของปากกานี้เองนะครับทำให้สามารถระดมทุนได้ถึง หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐโดยใช้เวลาเพียง ห้า ชั่วโมงนะครับซึ่งเกินความ ตั้งใจไว้ถึง สาม เท่าตัวเลยทีเดียวนะครับยังไงออกมาแล้วเรียนเชิญทดลองทดสอบใช้งานกันดูนะครับ